ยะนายกยืนยันแก้กฎหมายต่างชาติเช่าที่ดินถือครองคอนโดในไทยได้ เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้เอื้อต่างชาติ ไม่ได้เอื้อนายทุนครับนายกเศรษฐากล่าวถึงกรณีที่สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยเร่งแก้กฎหมายให้ต่างด้าวเช่าที่ดินเพิ่มเป็น 99 ปี ซื้อคอนโดเพิ่มเป็น75%ว่าเป็นข้อเสนอแนะจากกระทรวงการคลังครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนหนึ่งก็คือการให้ต่างชาติเนี่ยสามารถเช่าระยะยาวได้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีกฎหมายอยู่แล้ว แต่มันเช่าได้แค่ประมาณ 30 ปี หรือ 50-50 นะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นการขายขาดหรือว่าเป็นการให้กับใคร และในทุกๆประเทศก็มีการให้เช่าในลักษณะประมาณนี้ด้วยครับ บางประเทศให้เช่ายาวถึง 150 ปี แต่กระทรวงการคลังเนี่ยคิดว่าสำหรับประเทศไทย 99 ปีก็พอเหมาะแล้วครับ ส่วนเรื่องการถือครองคอนโดที่ให้ต่างชาติถือครองจากร้อยละ 49 ปรับเป็นร้อยละ 75 ตรงนี้มีรายละเอียดนะครับว่าแม้จะขยายเป็น 75 เนี่ยแต่คนที่มีสิทธิ์โหวตก็ยังคงอยู่ที่ร้อยละ 49 อยู่ดีเหมือนเดิมเท่ากับว่าคนไทยยังเป็นใหญ่ก็คือร้อยละ 51 ซึ่งส่วนที่ปรับขึ้นมานั้นไม่มีสิทธิ์โหวตไม่มีสิทธิ์ออกเสียงใดๆครับเพียงแต่เข้ามาอยู่อาศัยได้เท่านั้น บางกลุ่มมองว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เอื้อต่อนายทุนแบบจุกๆไปเลย นายกมีคำตอบเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าตรงนี้เป็นวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจคิดว่าคงไม่กระทบอะไร เพราะเรื่องการเช่าระยะยาวเช่นนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วและโครงการนี้ก็เคยพับแผนไป เรื่องที่ถูกพับไปก็คือเรื่องของการขายที่ดิน ซึ่งอันนั้นเป็นประเด็นใหญ่มากๆ จึงไม่ได้เสนอตรงนี้เข้ามาครับ คิดเห็นอย่างไรกับการขยายเวลาให้ต่างชาติเช่าที่ดินเช่าคอนโดในไทย ได้ยาวขึ้นเป็น 99 ปี เพื่อดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาในไทยคอมเมนต์หน่อยครับ